เริ่มหนูชื่ออะไรนะคะ
หนูชื่อหยีล่าหนูมาจากพม่า ทำงานแม่บ้านเกือบ4 ปีค่ะ แต่ว่าทางซัคเซสมอร์แค่ปีเดียว ตอนนี้ ไม่ต้องทำงานประจำแล้ว ทางซัคเซสมอร์100%เลย
ตอนทำงานแม่บ้าน10 ปีเนี่ยได้เดือนละเท่าไหร่
เดือนแค่10,000ค่ะ
เดือนละ10,000ไม่เคยเพิ่มเลย
ไม่เคยไม่เพื่อเลยค่ะ
ไม่ขึ้นเลย10 ปีเลย
4 ปี
อ๋อ4 ปี 4 ปีที่อยู่แล้ว
4 ปีค่ะ
ตอนนี้มาทำ Success More ได้เท่าไหร่นั้นทำได้1 ปี
1 ปี
ตอนนี้ปัจจุบัน
ถ้า รวมกันทั้งหมดได้100,000กว่านะคะ
โอ้100,000กว่าบาทแล้วแต่ได้รายได้เฉลี่ยต่อเดือนได้ที่
ค่ะ 50,000
50,000โอ้เก่งมากๆเลย ถามหน่อยตอนทำ Success More เนี่ยอยู่แต่ในบ้านของเจ้านายใช่ไหม
ใช่
อ๋อไม่ได้ออกมาเลย
ไม่ได้ออกมา
แล้วทำได้ยังไงอ่ะถามหน่อย
ก็แค่ชวนเพื่อแต่ว่าเพื่อที่เรา ไว้ใจที่สุดแล้วก็ยากไม่มาทากับเราเลยไปที่เขาไม่รู้จักเราแล้วก็เขาเชื่อเราเขาคิดว่าเราจะทำให้ชีวิตเขา เปลี่ยนได้ไงแล้วก็เขาเชื่อเรา เราบอกว่าลวกดูกาแล้วก็ เปลี่ยนชีวิตด้วยกาจะกลับไปที่พม่าแล้วก็จะทำให้พม่า ใหญ่ เหมือนกันประเทศอื่น แล้วก็เขาเชื่อเราแต่ว่าหนูพูดภาษาไทยไม่ได้นะ แค่หนู
อืม
ทำตามที่ ผู้นำบอกหมดเลยหนูทำตามหมดเลยเขาพูดอะไรหนูก็ฟังแล้วก็ทำตามหมดเลยก็ได้
อืม อืม ก็สามารถประสบความสำเร็จได้รายได้50,000ต่อเดือนแล้วภายใน1
ใช่
ปี
ค่ะ
อ๋อเก่งมากๆค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณค่ะ